ร้านราชาแบคโฮครับวันนี้ตู้ใหม่เข้า1ตู้ครับมีโคมัตสุ3คันนะครับแล้วก็มีฮิตาชิ2คันนะครับแล้วก็ใครกำลังมองหารถขุดเก่าญี่ปุ่นแท้ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับขนาดตั้งแต่เนี่ยครับประมาณ500กิโลกรัมไปจนถึง6ตันนะครับเรามีหมดนะครับพอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินให้นะครับคันแรกครับโคมัตสุ PC 03-1ครับคันนี้เครื่องสวยมากเฟรมสวยครับคันนี้อยู่ที่ 159,000 บาทนะครับจิ๋วมากครับจิ๋วแต่แรงครับคันนี้สูบเดียวประหยัดน้ำมันนะคันนี้ PC 07-2 ครับเครื่อง3สูบเหลืองโคมัตสุครับคันนี้ก็แรงมากครับเครื่องดีมากคันนี้ครับเป็น PC 10-7 ครับ รุ่นยอดฮิตครับ 10-7 นะครับขนาดประมาณ2ตันนะครับคันนี้แท็กยางสภาพดีมากครับคันนี้นะครับ159,000คันนี้นะครับ169,000นะครับคันนี้179,000นะครับแล้วก็ Hitachi EX 27U ครับคันนี้มีลาย piping ให้นะครับแล้วก็บุ้งกี่เป็นบุ้งกี่แบบปาดเรียบนะครับสวยมากเลยคันนี้แท็กยางนี่คือเกือบ 100% เลยครับใหม่มากแล้วก็จอไมล์ดิจิตอลอะไรใช้ได้หมดเลยครับ 1,700 ชั่วโมงครับคันนี้สภาพดีมากครับคันนี้ 289,000 บาทครับ 289,000 บาทครับแล้วก็รุ่นสุดท้ายครับคูโบต้า KH11H ใช้เครื่องคูโบต้า3สูบครับคันนี้ทนมากได้แท็กเหล็กด้วยนะครับแล้วก็แรงมากครับเป็นบุ้งกี่อาร์มนี่ครับเป็น2รูสลัก2รูนะครับแข็งแรงมากอันนี้ 189,000 บาทนะครับได้หัวเก่งแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขับรีวิวให้ดูแต่ละคันนะครับ ครับ PC 03-1 ครับเครื่องติดเดินนิ่งแฮเดินนิ่งเร็วดีนะครับเนี่ยครับแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวดู ลองเร่งเครื่องดูนะครับโอเคนะครับ เดินแห้งคันนี้เป็นเครื่องสูบเดียวนะครับทนมากครับ สูบเดียวแต่ทนนะครับคันนี้ นะครับสูบเดียวแต่ทนมากนะครับ โอเคนะครับ สวิงได้รอบนะครับสวิงได้รอบนะครับ กดยกตัวแรงนะครับนี่ฮะ ผมหนักประมาณ80กว่าโลนะครับยังกดยกตัวแรงเลยนะครับ บิดตัวแรงครับ นี่ครับบิดตัวแรงนะครับ สวิงได้รอบคันนะครับคันนี้สวิงได้รอบคันเลยนะครับ ลองยกตัวโชว์ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ สบายครับยกตัวสบาย จิ๋วแค่นี้สูบเดียวนะครับแต่แรงประหยัดน้ำมันครับ 159,000 บาทนี่คือคุ้มมากครับคันนี้ นะครับ ลงนุ่มๆเลยนะครับ ดีมากครับคันนี้สวิงได้รอบครับสวิงได้รอบเลยคันนี้นะครับสวิงได้รอบ ครับเราเดินเร็วดีครับ สูบเดียวจิ๋วแต่แจ๋วครับคันนี้ 159,000 บาทครับคุ้มมากครับ เนี่ย แรงดีแน่นอนครับรับประกันคันนี้โอเคครับคันถัดไปครับ PC 07-2 ครับคันนี้ โอ้โหแรงมาก คันนี้ก็ โอ้ คุ้มมากครับคันนี้ นี่ครับยกตัวสบายครับปล่อยตัวสบาย คันนี้เครื่องสวยด้วยนะครับได้เครื่องโคมาสู3สูบนะครับ เครื่องโคมาสู3สูบครับ เดี๋ยวเก็บสลักอีกนิดนึงก็คือแจ่มใช้ยาวๆเลยนี่สลักก็ประมาณ 85% นะครับ ก็ยังแน่นอยู่นะครับ แล้วบูมามยาวด้วยครับคันนี้ขนาดประมาณ 1.3 ตันครับขึ้นกระบะได้ครับ 169,000 บาทคุ้มมากครับคันนี้ ครับ นี่ครับยกตัวสบายครับ ปล่อยนิ่มๆเลยนะครับ ตัวเดินเดินแรงดีครับยางสภาพดีครับประมาณ 85% ได้เลยครับเนี่ย ใช้ต่อยาวๆได้เลย นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องครับ เครื่อง3สูบโคมาสูบเครื่องเหลืองสวยมากครับคันนี้ ครับ เครื่องปั๊มสวยมากเดี๋ยวมาดูครับ ดูครับเครื่องปั๊มสวยมากนะครับเครื่อง3สูบสวยครับปั๊มแห้งๆเดินนิ่งไม่ไอไม่ควันเลย นะครับคันนี้สวยมากครับสวยมากเลยคันนี้ สวยมากครับคันนี้สวยมาก ใช้น้อยด้วยครับแค่ 1,200 ชั่วโมงเองครับ 1,200 ชั่วโมงเองคันนี้นะครับ 1,200 ชั่วโมงเองนะครับ คันนี้ Hitachi EX 27U ครับคันนี้ หน้าจอดิจิตอลใช้ได้นะครับเกจน้ำมันใช้ได้เกจความร้อนใช้ได้นะครับมีลาย piping ให้นะครับแล้วบุ้งกี่เป็นบุ้งกี่แบบปาดเรียบนะครับคันนี้สภาพดีมากครับ นี่ครับ ยกตัวสบายนะครับ อันนี้ดินข้างหน้านี่คือแข็งๆเลยนะครับเนี่ย แข็งๆเลยนะครับ นะครับใครเอาไปปาดเรียบเรียบนี่สวยมากครับคันนี้ นะครับ อันนี้ยังเร่งเครื่องไม่สุดนะครับอันนี้คืออยู่ที่รอบเดินเบาอยู่นะเดี๋ยวลองเร่งเครื่องดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวสลักเดี๋ยวเก็บให้นะครับ โอเคเนี่ย โอ้ไวมากครับนิ่มมากขับง่ายมากครับเนี่ย เพลินๆเลยแล้วแท็กยางคันนี้สภาพประมาณ 195% เลยดีกว่าครับจะเรียกว่า100เลยครับแต่มันใหม่มากครับแท็กยาง2เส้นเนี่ยใหม่มากเหมือนได้แท็กยางใหม่ไปเลยนะครับคันนี้ นะครับ 289,000 บาทนะครับคันนี้ นะครับแล้วก็เป็นรุ่นท้ายสั้นนะครับสวิงไม่พ้นแท็กนะครับ ใช้ในที่แคบดีนะครับ ใช้ในที่แคบดีนะครับสวิงนิ่มครับสวิงไม่ไหลนะครับ นะครับ ตัวเดินนิ่มดีนะครับ เดินแรงนะครับเดินนิ่มดีนะครับ เต่ากระต่ายใช้ได้นะครับนี่ครับผมกดเต่ากระต่ายนะครับ จะเดินไวนะครับนะครับ ปล่อยเดินช้า กดเดินไวนะครับ นะครับ นี่ครับ คันนี้สภาพดีมากครับ สภาพเดิมๆสวยครับ ปล่อยตัวลงนิ่มๆนะครับ ครับไวครับคันนี้ไวมากนะครับ แล้วก็ยกได้สูงนะครับเนี่ยครับเอาไปกดเสาเข็มอะไรก็สบายนะครับคันนี้ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยครับคันนี้สมบูรณ์ครับ เดี๋ยวดูเครื่องครับ เครื่องได้เป็นเครื่องคูโบต้านะครับ เครื่องคูโบต้าสวยมากครับ3สูบคันนี้ นะครับ เครื่องคูโบต้าแห้งๆเลยครับ แห้งเลยแล้วปั๊มก็แห้งสวยมากครับข้างใน ครับสภาพกริบๆเลยนะครับ 289,000 บาทครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับไม่ไอไม่ควันเลยนะครับ ไม่ไอไม่ควันเลย นะครับฝากไว้ด้วยครับคันนี้ นานๆมาทีจริงๆครับ สภาพดีครับ แนะนำครับใครหาอยู่ครับรีบครับ น่าจะไปไวครับคันนี้ 289,000 บาทร้านราชาแบ็คโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นนำเข้าไม่เคยใช้งานในไทยครับ ครับร้านราชาแบ็คโฮครับใครอยากได้รถขุดขนาดไซส์3ตันนะครับ ไม่ต้องหาไกลนะครับ ใครอยากได้รถขุดเก่าแท้ญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในไทยนำเข้าเปิดตู้นะครับคันนี้ เป็นฮิตาชิครับแต่ใช้เครื่องคูโบต้า3สูบครับคันนี้ 3.5 ตันนะครับแท็กเหล็กเกียร์ยางสภาพดีมากครับเก็บงานให้พร้อมใช้แล้ว แล้วก็คันนี้มิตซูบิชินะครับ MM 30 CR-2 นะครับ 3,700 ชั่วโมงเองคันนี้นะครับพ่นกันสนิมช่วงล่างให้อย่างดีนะครับ ทั้ง 2 คันเลยนะครับกันสนิมโจตันนะครับ boom arm ไม่มีร้าวทั้งคู่ครับเก็บงานใหม่สวยมากครับแล้วก็จะมีฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นคันเหลืองๆไกลๆนี่จะเป็นโคมัสุ PC 30 MR รุ่น1ครับคันนี้แท็กเหล็กเหมือนกันนะครับ มีลายแยกนะครับคันนี้ก็ 289,000นะครับแล้วก็มีโกเบลโก้นะครับ SK 25-2ครับคันนี้ 2.5 ตันนะครับแล้วก็เป็นตระกูลนี้ครับตระกูลนี้จะเป็นขนาด 2 ตันนะครับขนาด 2 ตันก็มีคูโบต้า U20 นะครับแล้วก็มิตซูบิชิ MM 20 CR นะครับคันนี้ 2 ตันนะครับแท็กเหล็กทั้งคู่แท็กเหล็กสภาพใหม่เลยครับคันนี้ก็ประมาณ 200,000 กลางๆนะครับก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับแล้วก็คันนี้ครับยันม่านะครับประมาณ160,000ครับคันนี้160,000ได้รถขุด 2 ตันนะครับแล้วก็แท็กเหล็กนะครับแท็กเหล็กเกียร์ยะแท็กเหล็กนะครับอย่างดีนะครับพ่นกันสนิมอย่างดีครับไงก็ฝากไว้ด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับผมครับ